สบายดี
สบายดีป่าลุง
มื้อนี้สิเฮ็ดหยัง มื้อนี้สิพากันเฮ็ดหยัง
มาม่า
จักห่อ จักห่อ
สี่ห่อ
ในไสมาม่า ในไสมาม่านะ จนสวดพี่น้องเอ้ย
สี่ห่อ
หมากพริกแน่วะ มีหมากพริกนำ
มีหมากพริกนำ มีกะปินำ
มีหมากพริก มีกะปิ มีหมากถั่ว อ้าว แล้วไผซะอยู่กลางน่ะนะ เอเล่นะ
กินคำ
เฮ็ดลูก เฮ็ดได้นั่นลูก
คิงคำ
เออลูก สบาย
เจ๊กับเราบ่น่ะ สบายดีไหมลูก
สบายดีลูก
โอ้ย เอาตัก ตัก ตัก
ตัก มาเนี่ย เอามันตัก
เอาตัก ตัก ตักใส่ถ้วยมันคู่กัน
เฮาอยากได้เห็ด
ให้เจ๊อ้วนตักกัน หน้านะมืดมืดพี่น้องเอ้ย
กินหลายกว่า
หน้าคือมามืดแท้นี่
มาเห็ดเค็มบ่มี
มีอะไรอยู่เพื่อน
มีใส่ว่างเวลา
เอาน้ำใส่แล้วลูก
ตักหลาย
กินบ่เบิด
กินหลายก็เอาหลาย
ว้าว อีพ่อมากินดิ
ตายลูกเลยแม่น้อย
กินมาม่าพี่น้อง
มีแนวกินบ่
ต้มมาม่ามื้อนี้
ลาลาลา มีอยู่เห็ดเค็มเลยนะ
เอาน้ำ
เด้นะ โอ้ย
เต็มหม้อพี่น้อง เจ้าสิหมดหรือบ่แหละ
เขาว่าบ่พอ บ่พอเขาว่า
โอ้ย แต่แซ่บแท้เด้อ
ตักตัวจะน้ำลูก ถ้าอยากจิ้มกะปิไข่เด้อ ไปเอา
เอาอยากกิน
เปิดเป่าตัวน้องออกลูก
มันเค็ม
เอาถั่วไปนอกนะลูก เอาหน่อย เอามาเลย
ใส่ถั่ว
เอาตัวออกหน่อยลูก
โอ้
คล้ายกะปิกิน
ต้มมาม่า มันพี่น้อง ไอ้ต้มมาม่า ต้มมาม่า
มาแล้ว
มีกะปินำ หมากเผ็ด
ขาวขยะ
หมากพริกกันยาวๆ เป็นตา
หมากพริกพี่น้อง
เอากิน เอาหมากถั่ว
ลูกโดด ลูกโดดใหญ่ๆ เลย
ลูกแซ่บ
โคมักนี่
กับกะปิพี่น้อง
ๆ เอาเขาเอาเขามาดู
เอาอีก เอาให้ลูกเจ๊กับเราคนกินมาม่ากับข้าวพี่น้อง
ยับไป
ของเพิ่นมักกินแบบนี้ได้
กิน กิน
เขานั่งบ่คือหมู
อยู่อ่ะ
ฮะ เอาออกแล้วถ้วยนอก ข้างนอกลูก เอาออกตั้งไว้ฟ้าน่ะ
ยังฮ้อนพี่น้องกินยังบ่ละ
ข้างนอก ข้างนอก
นั่งบ่ค่ะ นั่งคัดสมอง สุภาพ สุภาพ
ยังฮ้อนพี่น้องนะ
จับน้ำน้ำอีก
ของมันหนักหนัก
กัดลงมา เผ็ดแห้งเหรอ
ยังฮ้อนแห้งพี่น้อง
อร่อยมากเลย เค็ม
คือบ่เผ็ดวะ
พริกน่ะ
กัดน้อยหนึ่ง กัดแต่ปลาย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวแลง
ข้าวแลงมานี่กินกับมาม่าแล้วเลยพี่น้อง
กินกับข้าวเด้อ ให้อ้วนเอาข้าว
ยังอันนี้ไข่บ่แม่
ผัก
ผักลูกผัก
โดดลูกหนึ่ง
กินวิตามิน วิตามิน
นี่เอาติ กะปิอย่างเนี้ย
อันนี้ผักกาด เขายังบ่ได้กินเส้นจักตอน กินแต่เห็ดเค็ม
ถ้าอยากกินข้าวอันเด้อ
มันต่างเจ้
กินไปตั้งนี้ ให้มันก็ตั้งนั้น
ไม่ ต้องง่ายเขาจะกินข้าววะ
เป็นแต่แสบ
กินน้ำมากับข้าวมันนี่พี่น้องรสหุ่นบ่ กินน้ำมาแล้วหุ่นดีมั้ย
กินกิน
กินมาม่ากระดูกข่อย
ขึ้นมา
ใครเอารถเราติดขาแล้ว
กินได้แซ่บพี่น้อง
หลายคน
กะปิพี่น้องคุยกะปิเจ้าบาท เอาพริกมา
แจกกับมันผูไปบ่
นี่
รับรอง มือแรงหมูมีการลุกขึ้นมากินแน่
เรือ
เอาตัวจุดเจาะลงไป
ครับแซ่บอยู่ได้พี่น้องนะเนาะ
ส่วน
เอา
ช่วยของเออ
มาพี่ก็เหมือนเพชรว่ากินสิเบิดหมามัน
กัดคำใหญ่ด้วย
ชุ่มหมักทั่วลูกไปชัว
เดี๋ยวนะฮะ
คำหนึ่งเลยไอ้มอนหมากหนึ่งนะคำหนึ่งจัดไป
มาได้พี่น้องเด้อ
บ่ต้องเอาเขาบดมี
เลย กินกันเลย
บ่ต้องเขาบดมีชุ่มหมักทั่ว
คำเดียว
คำเดียวเบิร์ด
นั่งเขากันขึ้นเลย
สองอันยังคำหนึ่ง
แซ่บอยู่ได้พี่น้องมาเด้อ
สองอันสองคำ สองอัน
ของไผ่ขาวของไผ่ดัง ของไผ่ดัง
ยัง
อ๋อ
งองูอ่ะ
จักแล้ว นกอยู่เพื่อนกูพี่ นกอยู่เพื่อนกูพี่
อ่า
เอ้ยอีมอนอยู่อีมอนอยู่พี่
แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
อีมอนไปเด้
กับพ่อแล้ว
แซ่บ
<coughs> กับพ่อแล้วจะได้ไหน แล้วข่าวแล้วน้ำย้อนมันนี่ มาได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วก็ให้มันลงไปสวดหมอสวดสวดอยู่
มีแนวกินบ่ เอาตอนปัญญาหนึ่งลูกเขาไปใช้ใช่ไหมเออ
มา
เบิ้งกับพี่นี่เลย
เบิดหรือบ่เบิดสีห่อ เด็กๆสีห่อเบิดบ่เด็กๆ
เอามากินเธอเดียวกับพ่อ
เจ๊ก็เล่าหน่อย หมดบ่
แล้วเอาลง
เบิดบ่
เบิดแน่นอน
ใส่ก็ ลงมาใส่ก็ กระบอนผ่ายไปแค่นั้นเอาขึ้นเลย เน็บไว้เน็บไว้เน็บแขนเอาไว้
อ่า
นอน
ถั่วทั้งสดเนาะอ่อนยังไรอยู่
เป็นไร
เบิดแต่
เผ็ดบ่ลอย เอาน้ำเย็นมากินจ้ะลอย
เพื่อแต่
ว้าเขาไปกินอยู่ห้องเต้
หมอและกระเทียมแล้วเนาะ ของเฮาสิเบิดแหละ
เจ็บแต่มันห่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ก็ของเฮาสิเบิดแหละ
เห็นไหม
อืม
กินเบิดตังมา
แซ่บ
เลยอีกเพียบ
กินต้มม่าม่ายามแรงๆพี่น้อง
กินแข่งกัน
ไปสิเก่ง
แม่คนก่อนจะรู้ว่า
กูน่ะอยากน้ำปากมันอยากกรอบกรอบ
ว้าวหมอนั่นกินแสบมาเลย
สุดใส่สุดใส่
กินจากกล้องไหมเดี๋ยว
ตรงมืออ่างกล้องอีก
กินหน้ากล้องเนาะ
อ่างกล้องมันต้องเห็น แล้วเยอะจ้า
เจ้าจ้า เกาเหลาเนาะ
สมควรซื้อซองในคน เจ๊กับเรา อ่างกล่องได้เลย
มา
มาตัวดีไม่มันกินนะคะ
จากหมดกินมาบ้านเกาหลี
เขาซื้อมาเพชรเผ็ดจนบอกกิน กับดอง ไอ้ขับเพื่อน พันแสบมันโป้น้ำพันแสบ
มาเลยพี่น้อง ลืมห้องอะไร
มันก็พี่น้องกินมาม่า
กินกับกิน
บ่ผิดบ่เฮ็ดเดียวผิดนะ
มากินได้ให้มาถ่ายโรงแรม
กินหมักหมากับหมักพริก
เอาใหม่ไหม
กัน
ว้าว
หมอคอยเบิกเลยเด้อ เฮา
ก็ล่ะ
กินแข็งกันจนเบิดก่อนนะ
ตั้งให้เล็กหน่อยนี่
ตักเสร็จมันเนี่ย
อิ่มเลยได้พี่น้อง
ตัก
มาเลยสิไปเบิ่งเด็กน้อยกินบ้านเลยพี่น้อง
ตัก อ่างกล่องได้หนึ่งกล่องนี่
อืม
เออไอ้หมอนจะบ้างนะ
ให้น้องตั้งให้น้องก็บ่ห้องน้องเบิดเลยนะ ให้เอ้ยตั้งให้ลูก
กินหลายคนก็แซ่บพี่น้อง
ตั้งเอาตอนไหนให้มันน่ะจะเอาน้ำ
สิไปเบิ่งเด็กๆกินบ้านพี่น้องเลย
พอก่อน
โอ้ย
ตั้งให้
หมอน่ะยาแล้วมาถาเบิ่งเด็กๆกินบ้านนี่
เขาจะสิอิ่ม
อีน้องเลย
ในหมอนี่ก็เครื่องหมอ
เอาเองนั่นน่ะ
สี่ห่อห้าห่อพี่น้อง
สี่ เห็ดเค็มทงหนึ่งพัก อีน้อยบ่เอาบ่
อยู่กลางๆอยู่ครึ่งกลางนี่ลูกเจ๊เกาเหลาพี่น้องปาดโต ปาดโต
เรือเสียน้ำมันอยู่
เอาไอ้หมอนมานี่คุ้มนะ
เสื้อแดงๆนี่ลูกท่านหมอพี่น้อง ใจจอยแห้งนี่ลูกท่านหมอ ต่อมานี่ลูกเจ๊เกาเหลาเพิ่น
น้ำมันซา
ต่อมานี่ลูกเจตุก สิอึคืออยู่ นำมาท่านอาบจ้ะเพิ่นว่าอาบได้บ่อาบแล้วหางยังมืดอยู่คือเก่า
คุณหมู ว่าท่านไหน
ลูกเจกับเรานี่กินกับข้าว หางเบิ่งพุ่งนี่ซูซีกันกับวันลูกเจตุก
คือกัน
มันจะเอาพัดลม
อันนี้นะเนาะ
เป็นพัดลมใส่พร้อมพี่น้อย มันฮ้อนนี่พัดลมพร้อม
เย็นสบาย ใส่ลายได้เปิดปีนปล่อยฝันลม
น้องร้อยบอกอีกบ่
หมักทั่วหมักพริกจนสิหมดได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ก็ได้ มันเอาอีกนะ
ให้น้องเลยเนาะเอามอนตั้งให้น้องเลย
โอ้ ป๊าด
คือสิแซ่บ
ผู้เดียวสามห่อก็เคยกินมาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เสื้อดำๆ นี่
เออ เดี๋ยวหาน้ำกินลูก
อิ่มกะบอกเพิ่นติ อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
อิ่มแล้วพี่น้อง คนสั่งคน
อิ่มแล้ว เออ เอาบ่
อันนี้
อิ่มแล้ววะนี่ กินให้หมดก่อนติ
กินเห็ดเข็มส้ม
ให้อีแม่ได้มาได้กินลูก
เป็นจั่งใด เบิ่งดูพุงนะ เปิดพุงมาก่อนจักบาด
เปิดบ่ได้
คิงน่ะ 30 โล
คิงคำเป็นจั่งใด คิงคำ
ยังบ่อิ่ม คิงคำสู้ตาย
แม่
จะเหยียดขา ลุกบ่ได้
ปูลูกเจกับเราได้นี่พี่น้อง ลูกสาวเจกับเรา กินมาม่ากับข้าวเหื่อแตกเหื่อแตน เบิ่งพุงดูฮะ นี่ครับ
30 โล
ปลา 30 โล
พอ 30 แล้วล่ะ 30 โลละ
อันนี้น้องนี่ 30 โล
อายุจักปีเลย
อันนี้เอื้อยนี่ 25
บอกอีหลาจักปี 6
อายุ 4 ปี
5 ปี
อายุ 5 ปี
5 ปีปลาย
5 ปีปลาย
อันนี้ 75 โลนี่ 12 ปี
60
75 โล
60 อายุ 12 ปี
ขนาดอายุ 6 ปีกับ 6 ปีปลาย
5 ปี
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ละคนก็คือสิอิ่มแล้วพี่น้อง ยังแต่ลูกเจกับลาวเพิ่น
ขนาดเฮาอันอายุหลาย
ติดตามชมคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ขอหยุดส่ำนี้แหละผู้ ยังแต่ลูกเจกับลาวเพิ่น ปิดคลิปป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจพี่น้อง ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย